คือพระราชปณิธานของ อา สมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ผมก็มาใช้ปณิธานของพระองค์ท่านนี่แหละครับ เราจะมาใช้ในยุค เอ ไอ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยุค เอ ไอ ก็ต้องกู้ชาติ แบบยุค เอ ไอ เพราะว่าตัวศัตรูนั้นไม่ใช่คนถือมีดดาบเข้ามายึดประเทศ นะครับ ประเทศถูกยึด โดยนอมินีไม่มีตัวตน นอมินีคือไม่มีรูปร่างไม่มีตัวตน ไม่ได้ถือมีดดาบมายึด ผืนดินยึดบ้านยึดเมืองไม่ใช่แบบนั้น ยุค เอ ไอ มันเป็นนอมินี มันไม่มีตัวตน นอมินีก็คือกฎระเบียบที่มีช่องว่างช่องโหว่ แล้วก็ การได้รับความอุปถัมภ์ จาก โครงสร้างแห่งรัฐของไทยที่มัน พิกลพิการผิดเพี้ยนอ่ะ อ่าก็คือมี วงจรอุบาทที่เป็นวงจรอุปถัมภ์อ่ะ วงจรอุปถัมภ์นี่แหละครับ ก็คือกลไกรัฐ อ่า อนุญาตให้มีนอมินีเกิดขึ้น นอมินีก็เลย ได้ผลประโยชน์ เพราะนั้น นอมินีได้ประโยชน์ประเทศไทยไป ก็เหมือนกับเป็นศัตรูมาล้อมประเทศนั่นเองมาล้อมมาเรียบร้อยแล้ว ประชาชนอดอยาก เพราะฉะนั้นการจะไล่ศัตรูที่เป็นนอมินีเนี่ย ก็ต้อง ยุคนี้ต้องใช้เสียงโหวตนั่นเอง voter ใช้ voter ไม่ใช่ warrior นักรบสู้ ใช้ voter ฮะเพราะฉะนั้น voter ก็ต้องส่งมาทุกๆบ้านต้องส่งใบแสดงเจตจำนงมา ทุกบ้านต้องส่ง ทุกคนที่มีบัตรประชาชนนะอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนั่นแหละท่านเป็น voter อ่าไม่ต้องถือมีดดาบไปไล่ล่าฟันไล่ศัตรูเพราะศัตรูมันเป็นนอมินีไม่มีรูปร่าง ท่านก็ต้องใช้ voter นั่นเองไปไล่ โดยเอา voter ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงนั่นเอง เมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงแล้ว รัฐธรรมนูญไม่อยู่ นะต้องประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเท่านั้น รัฐธรรมนูญจึงไม่อยู่เพราะกฎหมายความมั่นคงเป็นกฎหมายพ่อบท รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายแม่บท นะท่านใช้ สิบหก ล้านเสียงให้กฎหมายแม่บท ก็คือรัฐธรรมนูญมีชีวิตอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ เพราะนั้นท่านเป็นผู้ให้กำเนิด ท่านก็ต้องเป็นผู้ปิดสวิตช์ expire รัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะด้วย สี่สิบ ล้านเสียงนั่นเอง ซึ่งเป็น voter ส่งมาส่งใบแสดงเจตจำนงนั่นเอง ใบแสดงเจตจำนงแต่ละใบก็คือศัสตราวุธนั่นเอง คือมีดดาบหอกธนูง้าว อะไรก็แล้วแต่นะเรียกศาสตราวุธ ในยุคนั้นใช้ เราก็ไม่ต้องไปลำบากลำบนอย่างนั้น ก็ส่งเป็นใบแสดงเจตจำนงแค่นั้นเองแต่ละบ้านนะ เพียงถ้าไปถ่ายซีร็อกซ์ก็เซ็นสำเนาถูกต้องบัตรประชาชนวาง แค่นั้นมันก็ยืนยันแล้วว่าท่านคือตัวจริงเสียงจริงอยู่บ้านเลขที่นี้ส่งเป็นใบแสดงเจตจำนงของบ้านเลขที่นี้ แล้วทุกๆตำบลรวบรวมเพราะฉะนั้นต้องไปจัดตั้งองค์การตำบล เพื่อรวบรวมใบเจตจำนง คิดว่าทุกๆตำบลร่วมขบวนกู้ชาติประชาธิปัตย์สองตามพระปณิธานที่พระเจ้าตาก ให้ไว้เนี่ยจึงได้กู้ชาติเราจึงมีประเทศอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะปณิธานของพระองค์ท่านนี่แหละครับ แต่ที่ประเทศมันมี บรรยากาศและไม้คล้ายสมัยศรีอยุธยาอีกครั้งหนึ่งแล้ว เพราะว่ากษัตริย์ก็งอนแง่นในกรุงศรีอยุธยา ตอนนี้เรามี อ่า ก็คือนายกอ่ะ ก็งอนแง่น เพราะนั้นก็จะเปลี่ยนกฎระเบียบก็ต้องใช้ voter ไปออกเป็นกฎหมายความมั่นคงนั่นเองซึ่งเป็นกฎหมายพ่อบทเหนือกว่ากฎหมายแม่บท เพราะนั้นการแก้ในยุคนี้ต้องแก้ด้วยการประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงนั่นเองเป็นการกู้ชาติในยุค เอ ไอ นั่นเองนะเพราะนั้นจะเกิดการกู้ชาติอีกครั้งหนึ่งในยุค เอ ไอ ขั้นตอนที่ผมได้ พยายามอธิบายให้เห็นภาพ ยุคใหม่มันก็แก้แบบยุคใหม่นะอย่าลืม voter voter ทุกท่าน ที่มีบัตรประชาชนยี่สิบแปดปีขึ้นไป ร่วมขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองกัน แล้วถ้าท่านใดปรารถนาแรงกล้า ก็เลื่อนชั้นขึ้นมาเลยนะครับมาเป็นตัวจริงเลยในกระบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองด้วยการ สมัครมาเป็น อนาคามีธิปไตยนะอนาคามีธิปไตยนะ แต่คนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะปรับอัปเดตตัวเองให้เป็นโสดาบันธิปไตยได้ วันอนุบาลได้อยู่เป็นอนุบาลธิปไตยเป็นอนุบาลหนึ่งอนุบาลสอง อนุบาลหนึ่งก็คือ ประชาชนปกครอง ส่วนสองคือผู้มาปกครองก็คือพรรคการเมืองนั่นเองทั้งประชาชนและพรรคการเมืองเนี่ยเราชั้นอนุบาลธิปไตย ยังใช้อำนาจธิปไตยไม่เป็นเพราะว่าเราเจ็ดให้มาเรายังใช้ไม่เป็นเลยทุกวันนี้ประชาชนก็ใช้ไม่เป็นพรรคการเมืองมันก็ใช้ไม่เป็นใช้กันมั่วๆตามรัฐธรรมนูญที่เขียนมาซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญสายเผด็จการเขียนมาประเทศมันก็มีปัญหาไม่รู้จบอย่างนี้ตามที่เราเจ็ดบอกไว้ เนี่ยเราติดกับดักอยู่อย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้ว มันถึงเวลาต้องสิ้นสุดเหมือนกรุงศรีอยุธยาสุดท้ายต้องจบ จบกรุงศรีอยุธยาไปเลยไม่มีต่อไปละแล้วไปสร้างเมืองใหม่เหมือนกันที่นี่เหมือนกัน จบประเทศไทยปัจจุบันนี้ไปเลยแล้วสร้างประเทศไทยใหม่เป็นชาติใหม่เลยด้วยมาตรฐานใหม่ที่เรียกว่าสี่พิหลักนั่นไงที่ผมมาประกาศให้ท่านได้รู้จักได้เลือกได้ใช้แล้วประกาศต่อเวทีโลกดังนั้นจึงเป็นการทำการเมืองโลกนั่นเอง นะมาร่วมขบวนกู้ชาติประตักสองเพื่อทำการเมืองโลกและประกาศให้โลกได้รู้ว่าสี่พิหลักนี้เป็นแบบไหนอย่างไร มันก็จะมีระบบระบอบการปกครองตนเองยืดอกได้เลยไม่ต้องไปหยิบยืมประเทศนั้นนี่ประเทศนี้หน่อยอย่างเช่นฉบับปัจจุบันรัฐธรรมนูญปีหกสิบแล้วเอาของเยอรมันมาเงี้ยต่อไปไม่ต้องเอาของใครแล้ว เรามีของเราเองผมได้พัฒนาให้เรียบร้อยแล้วเป็นมาตรฐานที่ดีกว่ายุโรปดีกว่าอเมริกาไม่ต้องพึ่งพาต่อไปนี้ยุโรปอเมริกาจะมาเลียนแบบประเทศไทยจะตามประเทศไทยประเทศไทยจะเป็นชาติใหม่แล้วเป็นชาติมหาอำนาจตามลิขิตเพราะประเทศไทยมีลิขิตครับที่ต้องที่ต้องเป็นชาติมหาอำนาจในยุครอสิบเอ็ด ทีนี้ในยุครอสิบก็ต้องวางรากฐานนะครับส่งหนุนไปยังรอสิบเอ็ดซึ่งเป็นไทยมหารัฐเป็นรัฐใหญ่ ซึ่งอาจจะต้องรวมลาวเขมรพม่าให้เป็นรัฐใหญ่ขึ้นใหม่เพราะเป็นชาวพุทธกันทั้งสี่ประเทศ และที่นี่ก็มีด้วยแล้วก็ขอเชิญท่านไปดูอีกคลิปหนึ่งผมจะอธิบายว่าจะรวมลาวเขมรพม่าเป็นรัฐพุทธใหม่ได้อย่างไร ขอเชิญไปดูฮะแล้วตรงนี้กำลังเหมาะเพราะพม่ากำลังแตกอยู่ แล้วประเทศไทยต้องติดต้องจัดการเรื่องนี้ ประเทศไหนก็จัดการไม่ได้จีนจัดการไม่ได้เยอรไอ้ฝรั่งเศสไอ้ อเมริกาจัดการไม่ได้ ไม่มีทางจบ ต้องประเทศไทยเท่านั้นที่จัดการ โดยใช้สูตรพระเจ้าตาก สองยุคใหม่ ทำเข้าไปจัดการแล้วผมจะอธิบายว่าเป็นอย่างไรครับก็เชิญดูคลิป ต่อไปครับ คลิปนี้จบไปตรงนี้ผมแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ วางเส้นทางประเทศไทยไว้ให้เรียบร้อยแล้วขอเชิญกู้ชาติร่วมกัน นะในยุค เอ ไอ ครับ สวัสดีครับ